นี่นะครับหลังจากที่เราได้ชิมลำไยคริสตัลมาหลากหลายเลยนะวันนี้เพิ่งมาพบ สีแดงที่มันเกิดขึ้นที่สวนอาจารย์สุพจน์นะครับคือสีแดง สุกคือโลกสีแดงนะปกติสีม่วงนี่ถ้าสุกคือโลกเป็นสีม่วงเลยนะครับแต่นี่คือมันจะแดงเนี่ยเราไปแลกกันมาอยู่เป็นเพื่อกับผม อ่ะเลยแล้วอาจารย์เบาปองปองอยู่แล้ว
อ๋อตะปองปองมันแสดงว่า ย่างและทิ้งลาวนะ
ไหนเลยด
พอที่ฟ้านตายตอนนู้นมันเกี่ยว
ิ เอ๊ะ
ฟ้านมาถึงเลยครับอืม
ไอ้ยา แดงแป๊บเลยนะ
เออแดงแปรเปลือยปอบลูกแดง
อืม
ครับ
โอ้โห
อืมเนี่ยเต็มทุ่งเลย คือเห็นมันทุกข์อยู่ถึงเดือดฟ้าเอือมือถึงบ่ดี
ไอ้ยาไหนลองเบะก็เลยดิ
อืม นี่ลูกที่แดงนะวันนี้ได้ลูกที่แดง
อ่า อ่าอ่าเบะก็เลยดิ
อืม อืมอืม
อืม
แก๊สมาเลยดิแก๊สมากินเลยดิ
มาชิมเลยดิพี่เจน
อืม เอากรอบอืมเอากลองเลย
ครับ
อืมทิมเล่ดิเนี่ยไปปอบตรงนู้นมาเกี่ยวนึกว่าก็เล่ดิก็ตามมาร้อยไม่ร้อย
เอาชิมก่อนชิมก่อน
หอมหอมมันหลงเรียนเลย
ฮ่าว่ำเขาก่อนดิ
นี่คือลูกแรกในชีวิตนะ
ไอ้ยา
ลำไยคริสตัล
กินใต้โคนมาเลยนะ
หลายคนเลยหรอก
ว่ำเขาเลยดิ
เออ
บอกกันบอกกันเนี่ยตาเดือ
กินอะไรก็ว่าไปเลย
กินเหมือนลูกเรียน
อ่านั่นแหละคือลูกเลี้ยน
รสชาติเหมือนอะไรวะ
ลูกเล็กในชีวิต
มันลำไยมัน บอกไม่ถูกอ่ะนี่คือ <laughs> ตอนสักจอถึงจะบอก
ก็ว่าลูกเหมือนมะกอก
อ่า
ลูกเหมือนมะกอก เนื้อเหมือนลำไยบอกลูกเงาะ
อ่า
แถมมีกลิ่นทุเรียน
ไอ้ยาจริงไหมจริงไหมจริงไหม
ฟันลูกสีแดงไอ้ไอ้มันมากินลาวที่ตั้งหวานมันแหละมันคงไม่ได้ลาวนะอืมเอามันกินมันไม่มั่งดิ
อื ม
อืม
บ้านอ่ะ
อ่า
ไอ้ยา
เก็บเลยนะ
อ่าทิมตรงนี้ทิมนะ
ฮะเอาเก็บเลยเอาเอาจิ้มถึงเก็บเลยเออเก็บเลยครับเก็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 บ
เออนั่นไง
แม่นเอาไว้ได้ใช่ไหม
เอาไปก็เดี๋ยวปัดป้าให้ทุกไว้ก่อนใหญ่เอง ถ้าไม่เองเนี่ยมันจุก
อ่าว่ำก่อนดิบ้าง
อ่าดุมแรกก่อนก่อนกิน
อ่า อ่าเอา
อ่าดูหมอเลยว่าทิมเล่กินเล่กินเล่กินเล่นี่ไงพอดีเดี๋ยวดื่มตาตายโคตรมันเด็กเดียวได้สูงมาเลย
หอมเลยถึงจิ้มเลยหอมเลยถึงจิ้มทีนี้หอมเลยถึงจิ้ม
เนี่ย
เอ๊ะแต่นูดอกแต่นูลูกเคี้ยวนี่เนี่ยเปล่านี่ลูกชุกนะ
อ่าลูกทุกเลยเลยอันนี้เป็นคนหลับบ้านดูพันตอนนู้นกิน
เนื้อมันหนึบนะ
ตอนนี้
ฮะ
เนื้อมันหนึบ
ถึงปลือมั้งอ่ะ
เราไอ้ดิ้งมากินเลย
กลมกล่อม
แม่เลย
หอม
ทิมเด้อ
ละมุนลิ้น
อืม บอกว่าป้า
อืมเนี่ย
นี่เม็ดเลยยังได้ลูกเคี้ยวเลย
ไม่เลยไม่เลยไม่เลยผมไม่ได้นี่ลูกเกี้ยวนี่มันล้น
อ่า
ทิมเล่ลูกเกี้ยวนี่ยังไม่ทุกเราได้อยู่
ยังไงพี่ ยังไงพี่เอมั้ง
อ่านี่แหละทีละทีละที
ปานนี้ถ้ายัง ถ้ายังไม่มีเนื้ออยู่ปานนี้อันนี้ยกก่อนยกก่อน
อ่านี่ลูกเคี้ยวนะครับลูกนี่ลูกไม่รุก
เกี้ยวไม่มีเนื้อ ครับนี่ครับ
ไม่รุกที่นะแบบนี้ไม่รุกที่มันล้นลง
มันล้นลงกับไม่ทุกที่ ยัง ยังไม่มีเนื้อที่อ่ายังพอลืมเป็นกับไอ้นี่คือ
อืม
นี่ครับมันลุ้นถ้าเด็กอะเม็ดมัน
มันเป็นดอกสามรอบร่วงหมดเลย
มันยังไม่สมบูรณ์
อ่า
อ่าครับนั่นนะครับนั่นนั่นนั่น
ไม่บ้านดีลูกเขียว
ไม่ไม่เต็มเนื้อไม่เต็มที่
ครับ
อ่าดูเลยดู
เม็ดมันต้น
อัดตัว
สีดอกสีออกลูกแต่ดอกออกไหม
ดอกเยอะน้องรอบนี้แบบงามอ่ะ
อืม เจ๊กเจ๊กเลย
แต่ว่าฝนตีว่ามันจะไม่รู้อะคอยดู
อืม
เพียบ
อ่านั่นนะครับ
เราไม่มี
ถึงแต่เดียวได้เวลาได้เวลา
ไปให้เอง
ได้เวลาผมมั่งอะไรดี
เดี๋ยว เดี๋ยวมันบนกุลามันมันมัน
เฮ้ยเราอาจารย์
อันนี้ลำไยคริสตัลสีแดงครับ
อ่า
อ่าพอบก้นยักษ์ทิ่มเลยครับ
อ่า
อ่าครับแกะเลย
อี
ขออนุญาตแกะนะคะ
อ่า
เอาเลยน้อง
ไม่ต้องกัด บีบ อ่านี่คือเนื้อเป็นแบบนี้
อุ้ย
ดมดมดู หอมทุเรียนไหม
พูดด้วย
เอ้ยกลิ่นเหมือนทุเรียนอ่ะ
อ่า
อ่า
เออกลิ่นเหมือนทุเรียน
อ่า ดมดู
ให้ดมให้ดมนะห้ามกินนะ
เป็นมั้งน้อง
อืม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เม็ดเม็ดใหญ่กว่านี่
นะ
วันนั้นมามามาดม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 ได้เจออีกลูกหนึ่ง
ต้องเล็ดกินแล้ว
ปลื้ปลื้มั้งน้อง
รีบรีบกินแล้วรีบกินแล้ว
อร่อยไหมอุ้ยอร่อย
เออนาตอบทันทีดิบอกว่านามามันแค่
อร่อย
เหมือนทุเรียนอร่อยค่ะอร่อย
เออใช่ใช่
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะ
ลำไยคริสตัล
ลำไยคริสตัลโอ้แปลกมากเลยค่ะเหมือนทุเรียนเลย
เออเขาเรียกกันลูกเหมือนมะกอกเนื้อเหมือนลำไยบวกลูกเงาะแต่มีกลิ่นทุเรียนขนาดเม็ดมันก็เหมือนเม็ดทุเรียน
อืม ค่ะ
ดูเม็ดมันดิ
ใช่เดี๋ยวกินให้หมดก่อนอร่อย
อ่า
อ่ะบอกกล้องด้วย
เออบอกตั้งกล้อง
รสชาติ
อร่อยค่ะเหมือนทุเรียน เนี่ยค่ะเม็ดมันเขาบอกว่าเม็ดมันเหมือนเหมือนเม็ดเม็ดทุเรียนรสชาติก็เหมือนทุเรียนแต่ว่ามันเป็น
อ่า เออแต่ลูกมันเม็ดมันเล็ก อ่าทุเรียน เออเนื้อมันเหมือนลำไยบอกลูกเงาะ
ลำไย ใช่อร่อยอร่อยค่ะ
เคยเคยกินมาก่อนไหม
ไม่เคยค่ะนี่เพิ่งมาเห็นที่นี่ครั้งแรกมันหวานหวาน
เออ เออเค็มที่มือมากกว่า
หวานใช่ไหม
อ่ะอร่อยค่ะ
เออ
confirm อร่อยอร่อยเนี่ยเดี๋ยวจะหาดูพันธุ์สัก
อร่อย
อ่า
ขึ้นนะเพราะกับเม็ดอย่างเดียว
นี่คือพันธุ์
เอาเม็ดนี้
พันธุ์ลูกแดงนะครับพันธุ์ลูกแดงนี่แหละได้ชิมแล้วได้เห็นแล้วนี่คือพันธุ์ลูกแดงจริงๆนะครับสุกแดงเลยนี่คือพันธุ์ลูกสีแดง
ฟันลูกแดง อ่า
ขอบคุณค่ะ
ครับ
จากสวนอาจารย์สุพจน์สวนมะนาวลอยน้ำเฮ้ยล่ะอาจารย์
นี่ ลำไยคริสตัลสีแดง
อ
คือแดงไม่เจ็ดที
ื ม
อ่าสีแดง อ่านะ
นี่คือผสุกซึ่งมันสีแดงไงนะ
หอม แดง แต่ว่าพอตั้งว่าถ้าแดงนี่แต่ว่าเก็บมาตั้งตั้งไว้สักหลายหลายวันก็มันดำเหมือนกันแต่ถ้าคือมันแดง
อ่าคือแรงแรงว่ามันออกเหมือนกันแต่ว่าสีม่วงนี่คือพอว่าโลกมันสุกนี่มันม่วงเลยนะ
อันนี้ตัวเดียวไอ้นู่นชุบตึงดำม่วงเลยมันมันจะไม่แดง
อ่าผสุกดำแต่นี่คือผสุกถึงมันกลายเป็นสีม่วงใช่
อ่าอ่า
อ๋อนี่แบบแบบอันนี้นะ
อ่า
แต่คือแต่ก็ว่ามันแดงก็ดีนี่
อันนี้ มันแดงอ่าเนี่ยมันแดงนี่นี่นี่แดงส้มอ่ะ
อ
อืมืเนี่ยเนี่ยเนี่ย
มสีไม่เหมือนกับม่วงอาจารย์นะ
อืมนั่นนี่
คือจัดเย็นแล้วนะไหนลองรักน้อยดิ
เดี๋ยว อืม
อ
อืมื
ม
แม่มันน้องลูกเรียนจริงมาเลย
นะ
นั่นนี่
ไหนเล่เล่เล่วัวมันดิ
อืม
อืม
ไม่บอกว่าร้อยปี กินมาหกปีเลย
รส เออแต่รสชาตินั่นคือหวาน
หวาน
ว่านั้นหวานตุกสีว่านั้นนะครับ
อืม
รสชาติหวานตุกสีแต่คือความแตกต่างมันคือเนี่ยนี่สี
อืม
อ่าของเปลือกมันนี่
อืม
แล้วไงว่ามันแดงแพรบแพรบเลย
อืม
ผลไม้ปลดหนี้
อืม น่าดมดูก่อนว่ามันกลิ่นทุเรียนไหม อืม อืม
เออ กินทุเรียนกินทุเรียน
อืม
เออ
กินเลยใส่ปากเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวหล่นซะแล้ว
อืม เม็ดอย่าที่พวกนี้คอยอยู่ข้าง เป็นในรสชาติ
หนูคอยเม็ดเลยค่ะพี่กัน
เนื้อหวานมันละมุนมันนุ่ม
อืม หวาน
เพิ่งเคยกินนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
หนูหนูคอยเม็ดอยู่
อืม
อืม
เออเม็ดมันก็เหมือนทุเรียนเนาะ
บอกเลยว่า บอกเลยว่าอร่อยใช่ไหม
อร่อยอร่อยมากอร่อยมาก
หนูคอยเม็ดอยู่ค่ะ
อร่อยมาก
สวัสดีครับอะไรครับนี่
เรามาชิมลำไยคริสตัลกันนะคะ
ลำไยคิดตั้น
อ่า ไหนดูหน่อยครับ
นี่นะคะผลมันนะคะ
โอ้สีเดียวกับเล็บเลย
สีเดียวกับเล็บเลย
เอาเลยครับ
เรามาดูผลข้างในนะคะ
น่ากินมากเลยค่ะ อันนี้น่ากินมากเลยค่ะ เป็นผลไม้จากธรรมชาตินะคะ
เดี๋ยวนะครับแกะก่อนแกะ
เรามาเกะนะคะ ปอกเปลือกมันก่อน
โอ้นี่บอกอย่างปานี่เลยนะครับกลัวหล่นครับ
นี่นะคะ นี่นะคะ
อ๋อ
ผลสวยมาก
น่ากินมากเลยค่ะ
กลิ่นเป็นไงบ้างครับ
เรามาดมกลิ่นกันนะคะ
อืมกลิ่นหอมลำไยค่ะ แล้วก็
คล้ายทุเรียนไหม
คล้ายๆกับกลิ่นทุเรียนค่ะ
กลิ่นเหมือนทุเรียนอ่ะ
เอาเลยครับ
ไม่เหมือนลำไยเหมือนทุเรียนอ่ะกลิ่นมัน
อันนี้จะลองชิมแล้วนะคะ
ชิมนะคะ
เอาเลยครับ
หวาน กินเหมือนทุเรียนค่ะ ไม่เหมือนลำไย
อร่อยมากเลยค่ะ
กินเหมือนทุเรียนจริงๆค่ะ หวานมากค่ะ อร่อย
นี่นะครับมาจากที่ไหนครับผม
มาจากธกสนะคะ จากธกสสาขาจะนะนะคะ
มาจากธกสสาขาจะนะนะคะ
อ่านะครับนี่ไป
อร่อยมากเลยค่ะ เหมือนได้กินลำไยผสมทุเรียนเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
กูเข้าใจไหม
นี่คือปั้นสีแดงนะครับปั้นสีแดง อ่าได้รับข้อพิสูจน์และก็ชิมเลยสรุปเลยนะเพราะว่าสีมันไม่เหมือนกับลูกม่วงอ่าใกล้ๆกันนะคือมันออกสุกก็คือมันแดง
ไอ้ยา ฮะ
ถึงแต่สีม่วงนี่คือพอสุกนะมันม่วงเลยนะด้วยนะ
อ่าหน่อยม่วง
ถึงอันนี้นี่คือแดงแดง
ตัวนู่นม่วงออกดำๆมา
อืม
สีมันชัดกว่านี่แดง
นี่สีจัดเลยว่าว่าแดงแน่นอนลำไยคริสตัล ได้เวลาชิม อืม หอมเรียนชัดเจนเลยหอมเรียนอ่อนๆ อืม หวาน หอมกลิ่นทุเรียนอ่อนๆชัด ดอกอย่างแจ๊กๆเลยล่ะบนนู้นนะครับ